ตามสบาย ความจริงใจ ตังค์ยังเรียบร้อยโอเคค่ะด้วยชีสชีสได้เลย
ดีแล้วจะจ่ายด้วยไม่ต้องทอน
ทำไมแก้วน้ำแก้วนี้มันน้อยๆวะขอโทษค่ะขอโทษ
ทำ
ได้เลย เห็นแล้วมินนี่มาแล้วมาแล้ว
ไหมแล้วก็ พี่คะเปลือกมีอีกสิบเก้าขวดหมดแล้ว
มีแค่นั้นเหรอ จริงปะน่ะ
พูดจริงไอจอน
นี่อย่าพูดดังไปเลยลูกค้าตกใจ
อืม
<laughs> แล้วโดนเหมาพี่มนเหมาหมด
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วอะตั้งแต่สตรอเบอรี่แอปเปิลแล้วอะลูกค้ามาเอาอะ
พี่ทักบอกว่าเขาไปหมดแล้วเหลือของพี่ละ
อันอันนี้ไม่ชีสใช่ไหม
ใช่จ้าชีสแค่ อ้าว <laughs> แก้วนี้ของเราเองนี่ไง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถามที่หลังได้ก่อนหมด
ใช่
มีร้านที่ไหนปะ
เก้าโมงนะครับเก้าโมงแล้ว
มึงทำเล็บได้ไงมึงต้องมาทำกับข้าว เล็บ
ชิบเสร็จแล้ว <laughs> หยิบไปว่าทำไมแก้วน้ำแก้วนี้มันน้อยๆวะ
แค่นี้พอใช่ไหม เอาไป
<laughs> ขอโทษค่ะขอโทษ
ใช่ไม่
ใส่สองอย่างใส่ชีสด้วยชีสชีสได้เลย
ของพี่เขาพอดีนะไม่ต้องทอน ไม่ต้องคะเดี๋ยวหนูเติมฝาให้
thank you ขอบคุณมากเลยเพื่อความจริงใจ ปึ๊บ
งั้นเที่ยงแล้วพวกกลับบ้านเลย
มีเผือกใส่ครีมชีสด้วยไม่ได้คิดตังค์ได้ยัง
กินแล้วพี่เขาจ่ายแล้วด้วยพี่เขาบอกรอของนั้นอยู่
เรียบร้อยโอเคค่ะ จุกๆ ชาเขียวใส่ชีสด้วยกาแฟไม่เอา อ้าวได้แล้วใส่เลยใจเย็นนะ อ่า แล้วหนึ่งหลอด ไกลมาก ไปเรียบร้อย
ตอนน้องสิบบาท
ขอน้องสิบบาทค่ะ